สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสัทธิมาวิชาชัย ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารในรอบสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พิจารณาคำของดการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นางเจริญพิษเอกอุรุ ผู้ตรวจราชการกรม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านสหกรณ์ ด้านเศรษฐศาสตร์ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนสำนักงบประมาณ และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ได้พิจารณาคำของดการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานคลังพลาซ่าจำกัด เนื่องจากสถานประกอบกิจการต้นสังกัดของสหกรณ์ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และมีมติเห็นชอบให้งดการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานในสัญญาที่ เก้าทับสองห้าหกศูนย์ เป็นเวลา หก เดือน และลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลง เหลืออัตราร้อยละหนึ่งต่อปี ในสัญญาที่ สิบสองทับสองห้าหกสอง เป็นเวลา สาม เดือน กลุ่มงานคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน ประชุมพิจารณาคำร้องของนายจ้างมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ จำนวน สอง แห่ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางอุดมรักษ์สอนสาลี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการสอบข้อเท็จจริงและกลั่นกรองงาน ครั้งที่ ห้า ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้แทนฝ่ายรัฐบาล ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง เพื่อพิจารณาคำร้องของนายจ้าง ตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ จำนวน สอง แห่ง คือ นายจ้างบริษัท เจ เอส พี Property Management จำกัด ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวนหนึ่งคน และนายจ้างบริษัท เจ เอส พี Property Management จำกัดมหาชน ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบสาม คน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบเช็คเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน สิบ ล้านบาท วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนนทบุรี มอบเช็คเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ตามโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ข้าวหงทองจำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่จัดตั้งขึ้นในบริษัทบางซื่อโรงสีไฟเจียเม้งจำกัด จำนวน สิบ ล้านบาท เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการพัฒนารายได้ ปลดเปลื้องหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง และเสริมสภาพคล่องในการดำรงชีวิต คาดว่าจะมีแรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ได้รับประโยชน์จากเงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานจำนวน ห้าร้อยยี่สิบสอง คน กองสวัสดิการแรงงานมอบเช็คเงินค่าชดเชยพิเศษ กรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน เป็นผู้แทนมอบเช็คค่าชดเชยพิเศษ พร้อมดอกเบี้ย ตามคำสั่งคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน กรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการ ตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ จากนายจ้างบริษัทไทยเบเวอเรจโลจิสติกส์จำกัด ให้กับลูกจ้างจำนวน สอง ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าแสนแปดหมื่นสองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท หกสิบเอ็ด สตางค์ และข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธร ราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดนครปฐม และจังหวัดสมุทรปราการ จัดทำสื่อการเรียนการสอน และแจ้งงด จัดกิจกรรมมอบวุฒิบัตรการสำเร็จการศึกษาของนักเรียนชั้นอนุบาล สาม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธร ราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดนครปฐม และจังหวัดสมุทรปราการ ต้องเลื่อนเปิดทำการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย คณะครูพี่เลี้ยงจึงได้จัดทำสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบคลิปวิดีโอส่งให้ผู้ปกครองเพื่อให้เด็กปฐมวัยได้รับความรู้และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กปฐมวัย ก่อนการเปิดทำการเรียนการสอนอีกครั้ง ทั้งนี้ได้แจ้งงดกิจกรรม การมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล สาม ที่จบการศึกษา เนื่องจากศูนย์เด็กเล็กได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของเด็กนักเรียนและผู้ปกครอง โดยผู้ปกครองสามารถติดต่อขอรับวุฒิบัตรได้ที่ศูนย์เด็กเล็ก ทั้งในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดสมุทรปราการ และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ